เรื่องดวงก็ต้องเป็นการเสริมความมั่นใจ
อ้าวทุกคนแบบมันก็ต้องมีนิดนึง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเช้านี้จะพาไปเจิมนะคุณผู้ชมครับเป็นการทำพิธีเจิมนะเจ้าขุนทรัพย์รวยเงินรวยทองครับ
ให้ฉันงามดังนางบุษบา ดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก็ให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวัน โอ้จงรักและมีแค่ฉันอย่าได้เปลี่ยนใจ เออ
อ่าผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยเคยผ่านการเจิมแบบนี้มาแล้วพี่หนุ่มเป็นไง
ครับ ก็ทำแล้วเหมือนกันทำหมดทุกอย่าง
เจิมหน้าผากเจิมทุกอย่างเลยใช่ไหม
ทำหมดทุกอย่างก็เพื่อความสบายใจ
อ่าจริงอันนี้เนี่ย
อ่าเพื่อความสบายใจ
เป็นเพื่อความสบายใจแล้วก็แล้วก็ด้วยความเชื่อเนาะแต่อย่างที่บอกว่าการลงมือทำเองก็สำคัญนะครับอันนั้นสำคัญที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเจิมเสร็จนอนอยู่บ้าน
ครับ มันก็ไม่ได้อะไร
เงินมันก็คงไม่มาถูกไหม
คือหลายคนที่เป็นอาจารย์เกี่ยวกับการเจิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงหน้าหน้าทองการเจิมเนี่ยเขาก็บอกแล้วมันเป็นที่ที่พึ่งทางใจ
เออ
ถ้าสมมติคุณเจิมและกลับไปนอนอยู่บ้านเงินมันไม่งอกเงยหรอกครับสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องขยันทำมาหากินด้วย
อันนั้นสำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับนี่คือการเจิมโดยหลวงพ่อต้อมนะครับเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่กล้วยที่ศรีราชาชลบุรีการเจิมแต่ละครั้งที่เราเห็นเนี่ยไม่ได้มีการเก็บค่าครูแต่ว่าเอาแล้วแต่สะดวกแล้วกันว่าจะร่วมทำบุญกับทางวัดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนตามสะดวกเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เจิมเมื่อกี้เนี่ยอ่านี่เจิมธนบัตร
มีเจิมธนบัตร
ตอนแรกเนี่ยเปิดเจิมฝ่ามืออันนี้เจิมธนบัตร
เมื่อสักครู่เห็นเจิมกระเป๋าตังค์
เจิมกระเป๋าตังก็มี
ครับ
ใหญ่หน่อยก็เจิมรถก็ว่ากันไปคุณผู้ชมครับแต่เจิมกระเป๋านี่ให้เกียรติข้างในเนาะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเพราะข้างนอกเดี๋ยวมันจะชัดไปนิดนึงคุณผู้ชมก็เสียดายหนังว่าอย่างนั้นคุณผู้ชม
อ่า อย่าเขียนข้างนอก ครับ
อ่ะทีนี้เจิมเคสโทรศัพท์มือถือก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแหละว่าการเจิมแบบนี้ช่วยอะไรได้บ้างช่วยเรื่องของการทำมาค้าขายเมตตามหานิยมเป็นที่รักอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ชีวิตเนี่ยราบรื่นงานการก็สะดวกมากขึ้นทีนี้คุณผู้ชมครับมันมี คนที่เคยมาเจิมที่นี่เนี่ย
อ้าวเขาว่ายังไงฮะ
งวด สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสาวโรงงาน
อ๋อ
พอเจิมฝ่ามือปุ๊บคุณผู้ชมครับออกไปหยิบลอตเตอรี่นอกวัดปรากฏได้รางวัลที่หนึ่ง
อุ้ย
เห็นไหม คนก็เลยบอก
ไปเติมบ้างดีกว่า
ปากต่อปากเลยนะล่ำลือฮากันไปคนก็เลยไปเจิมกันเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะแต่อย่างที่บอกแหละอันนี้ส่วนหนึ่งนะทำมาหากินเองประมาณ
อ๋อ ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะมีที่พึ่งทางใจไปแล้วนะครับไปทำงานแล้วอ่ะตั้งใจทำงานด้วยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อตั้งใจทำงานแล้วไหนๆคุณโจพาไปเจิมแล้ว
ครับ ครับ
ผมพาไป
ทำอะไรบ้าง
เบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณหน่อย
ไปส่องใช่ไหม
ไปส่องเลขกันนิดนึงเผื่อจะให้โชคให้ลาภนะครับ
ครับ เห็น
พรศรีวิไล
เห็นเป็นเลขอะไรครับ
ก็ได้ มา ในบริเวณพิธีตั้งแต่
อ่าไม่ว่ากัน
ยังไม่ทันส่องเลยอ่ะเห็นเลขแล้วอ่ะ
จะฟังเอาชาวบ้านเขาบอกไงคุณจะต้องเรียงยังไงอ่ะแล้วแต่คนมองนะบางคน
เออก็จริง
บางคนบอกหนึ่งสองสามบางคนบอกสามสองหนึ่งหรือบางคนเห็นเลขสามอ่ะอันนี้ก็ถือว่าแล้วแต่คุณละกันเอาดวงมาฝากเช้านี้นะครับแต่ที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับเป็นการเบิกเนตรองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับวัดอะไรวัดโคกกลมนะครับอยู่ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ ครับ
องค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ท้าวเวสสุวรรณที่นี่หน้ายักษ์
อ่า
อ่าคุณผู้ชมสังเกตหน้าดีๆจะเป็นหน้ายักษ์นะครับมีกายเป็นสีดำแล้วก็สีแดงดูหน้าเกรงขามนะครับเริ่มทำพิธีบวงสรวง
อืม
เก้านาฬิกาเก้านาทีแหม
ครับ
เลิกดีนะหลายคนก็ชอบใช้เวลาเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ
เออเลขสวยเชียว ครับ
พอเสร็จพิธีก็ให้ชาวบ้านเข้ามากราบไหว้นะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะมันเหมือนจะเป็นพิธีกรรมทุกวัดเลยเนาะ
เออ
ส่องเลขเด็ด
ต้องโอ้ต้องมีมี
เอาส่องเลขเด็ดและที่สำคัญตอนนี้เอาใครจุดธูปที่เป็นตัวเลขอ่ะคนก็มักจะไปส่องธูปที่เป็นตัวเลข
ครับ
แล้วที่ปักที่หัวหมูนะคุณผู้ชมฮะอ่าคนก็ส่องกันจริงๆนะปักอยู่สองธูป
นั่นแหละ บางทีไม่ปักก็ไปส่องลายหมูก็มี
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะแต่ว่าอ่ะอีกธูปหนึ่งไม่ไม่ไม่ติดไฟอ่ะบัตรธูปนี้ละติดไฟแต่ตัวเลขก็เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นนะชาวบ้านเขาบอกเลขไปแล้ว
ครับเอ้า ครับ
อ้าวก็ถือว่าดวงใครดวงมันนะคุณผู้ชมนะ
เนาะ วันนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบ
ใช่ยังยังมีอีกเยอะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งวู่วาม
อย่าเพิ่งวู่วาม
อย่าเพิ่งวู่วามนะครับคุณผู้ชมครับแต่แม้เรื่องแบบนี้ว่ากันไม่ได้
ครับ
เจ้าแม่ที่ปราจีนบุรีเนี่ยเจ้าแม่เนี่ยให้เลขแม่นมากจนเนี่ยครับสุดท้ายแล้วเมื่อวานนะเอานางรำมารำให้เจ้าแม่ดูแล้วก็ฉายหนังกลางแปลงให้เจ้าแม่ดูด้วยครับ อ่ะคุณผู้ชมครับใครที่แบบยังไม่ตื่นจากเตียงไม่ลุกจากเตียงขึ้นมารำเป็นเพื่อนเจ้าแม่หน่อย
ครับ อ่า
นะงานนี้ไม่ตื่นก็ต้องตื่นแล้วนะ
เราอุตส่าห์ทำให้พิธีคึกคักแล้ว
เออเราอยากจะให้แบบเช้าเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาคึกคักยืดเส้นยืดสายหน่อย
ครับ
นี่คือบรรยากาศที่มีชาวบ้านเขาบอกว่ามาขอจากเจ้าแม่เจ้าแม่ต้นตะเคียนและเจ้าแม่ใจดี แล้วเจ้าแม่เนี่ยเป็นสายที่แม่นด้วยนะ
มอบโชคให้ อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ให้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ
แสดงว่าตัวตรงเป๊ะๆเลยเหรอ
เป๊ะเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยมีวันนี้เพราะเจ้าแม่ให้นางรำก็มาหนังกลางแปลงก็มาคุณผู้ชมครับเจ้าแม่ที่วัดวังบัวทองที่ตำบลหาดนางแก้วที่กบินทร์บุรีนะครับอ่ะคุณผู้ชมใครที่มีโอกาสไปลองไปดูนะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีคนจ้างเอานี่เห็นไหมอ่ะศาลเจ้าแม่
เออ ครับ อ่า
เสื้อผ้านี่ชุดรู้เต็มไปหมด
เจ้าแม่ตะเคียน
นี่ดอกมงดอกไม้
เออ ครับ
แป้งเปิ้งก็ต้องมาคุณผู้ชมเพราะอะไรเมื่อคืนนี้เนี่ยรำแล้วก็ฉายหนังให้เจ้าแม่ดูสามเรื่องเอาให้แบบจุกๆให้เจ้าแม่ดูจนแบบอ่ะพอแล้วต้องไปนอนแล้วลูกอะไรอย่างนี้ว่ากันอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเพื่อไม่ให้เสียเที่ยว
อืม ครับ
<laughs> มาดูหนังแล้วแวะมาถามเจ้าแม่ด้วย
ว่า
แป้งไง
อ๋อ
โรยหน่อย
ให้เผื่อจะได้โชคได้ลาภกลับบ้าน
ทาถูทาถู
เออ
เบาๆเดี๋ยวเจ้าแม่แสบ
ก็ขาวอยู่เหมือนกันนะ
เอาเอาเนี่ยมือถือเปิดแฟลชแล้วก็ส่องนิดนึงคุณผู้ชมครับ
อ๋อ
งานนี้มันมืดนะจินตนาการสำคัญมากๆจินตนาการจะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยจะทำให้คนที่ไปดูเนี่ยเห็นว่าได้เป็นตัวอะไรคุณผู้ชมครับแต่เนื่องจากวันนี้เพิ่งวันที่ยี่สิบผมขอไม่บอก
ครับ ใช่ เออ
ขอไม่บอกแล้วกันเอาเป็นว่าเรื่องนี้รู้กันระหว่างคนที่ใช้จินตนาการกับเจ้าแม่
ครับ
เราขอไม่เปิดเผยตัวเลข
อืมอ่า
เพราะเดี๋ยวเอาไว้ท้ายๆใกล้ๆก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวเปิดมาก็มองไม่เหมือนกัน
ไม่แล้วอีกอย่างอยากให้คุณผู้ชมมีตังเอาไปซื้ออะไรกินอะไรทำโน่นทำนี่ก่อน
ทำมาหากินก่อน
ค่อยๆเดี๋ยวอั้นเลยทีเดียวโค้งสุดท้ายค่อยว่ากัน
อ้าวหลายคนบอกรอโค้งสุดท้ายดีกว่าถูกไหมฮะ
<laughs> ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้